ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็สิได้พาพี่น้องมา ยามหนูเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนี่ก็ได้ใส่ไว้เนาะ ใส่กับเล็กคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ใส่ไว้ สิบสามหลัง มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้ครับ ใส่ไว้ในป่า หญ้าคาครับ แล้วก็ ทั่วไปนะสองสามหลังก็ ใส่ไว้ใน กอไผ่ก็มี มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้ ผมก็ที่จริงผมก็มี กับหลายอยู่แต่ว่า ใส่แค่นี้เพราะว่า มันสิหลง <laughs> เอาแล้วใส่ หลงหลงลืมลืม ใส่นอกบ้าน ผมอยากว่าใส่สิบ <laughs> สิบกว่าหลังหนึ่งยังหลงเนาะ ที่กี้ผมเคยใส่อยู่เด้ใส่ประมาณ ยี่สิบกว่าหลัง โอ้หลังแรกอะ ว่างเปล่า นี่แหละครับกับกับเหล็กขอเสียงไปตัว ส่วนมากมันสิหนูหน่อยมากินก่อนนะ อ้าวรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง อ้าวไปรุ่นหลังต่อไปครับพี่น้อง ที่จวดจัดหรือเปล่า สิได้ปิ้งอยู่บ่เนาะมัน <laughs> ท่าทางคือสิ เงียบสงัดแท้เนาะ นี่ใส่ไว้ใน ป่าหญ้าเด้อพี่น้อง โอ้ยว่างเปล่า เอามาเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง หลังนี่ใส่ไว้ใน กอไผ่เด้อพี่ อ้าว กลับไปใส่นอกกัน โอ้นี่ หัว ถืออยู่บ่น้องนะ โอ้หนูทองขาวพี่น้อง โอ้ โอเค มันมันมันพี่ ใส่สวยเลย มันมีนะ หายาก มีปลาไหวมันมีปลา ที่กระเจ้าเนาะ โอ้ได้หนูทองขาว พอได้ปีกอยู่ เนาะ โอเคตัวใหญ่อยู่ โอ้ เอาไปหลุนลัง ต่อไปกันครับพี่น้อง ใส่ไปตัวตีตัวแดนได้ผม <laughs> บ่คือเข้าเจ้าดิ โอ้ หนูหน่อยมากินก่อน ว่างเปล่า เอาไปหลุนหลังต่อไปพี่น้อง เอาไปหลุนหลังต่อไปพี่น้อง ทางนี้ใส่ไว้ในเงาขามเลยพี่น้อง ใส่มัวทั่วขนาดคลิปนี้ เอ้ย ว่างเปล่า เอา ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่น มาลุ้นกันต่อไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อไป ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่น โอ้ว่างเปล่า อ๋อสิได้กินอยู่แล้วมันนี้โอ้นี่ก็ว่างเปล่า พอได้ปิ้งอยู่บ่มื้อนี้ มิดจีรีอยู่ เงียบสงบ โอ้ผ่านมาหลายหลังเลยพี่น้อง ลงหมองใส่เลยผมก็ได้ ใช่เนาะ โอ้นี่ก็ว่างเปล่า ใส่อยู่บ่ได้พ่อปีกเนาะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เออ สงสัยว่าวันนี้จะเราจะได้กินแห้ว โอ้ พี่น้อง ยักษ์ใหญ่บักยักษ์ใหญ่ โอ้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วโอ้ นี่ จังสมกับความหมานพี่น้องเอ้ย โอ้ มดแดงจืดพี่น้องโอ้จักใจเลย เอาแล้วมื้อนี้โอ้หมานหมานหมานพี่น้อง คุ้มค่าคุ้มค่ามื้อนี้ โอ้ หนูพุกตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมื้อนี้คลิปนี้ คุ้มค่าคุ้มค่า ผมก็ว่าอยู่คือเงียบแท้เงียบ มิดจิลีมิดจิลีอยู่ ยามมาหาหกหลัง คือมิดจิลีอยู่มาเจอ บิ๊กเบิ่มเลย มานมานมานพี่น้องนะ โอ้โหนะมือผมนะบ่ได้แม่นธรรมดาเลยใหญ่นี่ โอ้พ่อมกเลยมันนี่ ที่การของผมก็คือ ปิ่งกับหมกเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวมื้อนี้ก็ สุดยอดแล้วมื้อนี้ มานสำหรับผมเลย <laughs> เพราะว่ากับเหล็กโอกาสมันสิได้ หนูใหญ่นี่ค่อนข้างที่จะ อ้าวหลังสุดท้ายก็บ่ติดเนาะแต่บ่เป็นหยังมื้อนี้ ตัวเดียวก็ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะพี่น้องเนาะโอ้คลิปนี้ สุดยอดความหมานพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวเอามาเบิ่ง ใส่สวยๆให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง นะ บิ๊กเบิ่มเลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้แค่นี้แหละนะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายเด้อครับ มานมานมื้อนี้